เบิ่งเนี่ย
หมานแล้ว
คิดว่าสิหมานแล้วล่ะ สาวจันแรมเบิ่ง
ก่อแดงนะคะพี่น้อง ก่อแดงก่อหลวง
มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บ ปวดอ่ะ จ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีทุกท่านนะคะ
ครับผม มื้อนี้พ้อกันอยู่เทิงดอย ต่ำคือสูง สาวจันแรมมื้อนี้
มื้อนี้เฮามาดอยต่ำค่ะพี่น้อง
<laughs> พาพี่พาน้องมาส่องเบิ่งหาเห็ดแดงพี่น้อง
อยู่อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาคือเก่าเด้อค่ะ
ครับผม มื้อนี้เป็นวันที่ 31 กรกฎาคม
68 นะคะ
ครับผม มาลุ้นนำกันพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งเนี่ย
หมานแล้ว
คิดว่าสิหมานแล้วล่ะ สาวจันแรมเบิ่ง
ก่อแดงนะคะพี่น้อง ก่อแดงก่อหลวง ขาหักเบิดแล้วเบิด แมงเจาะเพิ่น
มันหวานเด้อพี่น้อง เพิ่นหวานเนาะ สาวจันแรม <laughs> แมงเจาะ
ออกบ่ทันได้ปานใดเนาะ
ออกยังไม่เยอะ
มัน
มัน โอ้ย
สองดอก นี่ดอกนี้
เปิดเบิ่งดีๆนะ เดี๋ยวนี้
ดอกนี้ หลุด
ดอกเดียว
ผู้เดียว
โคโล โอ้ย เลี้ยง
มีแต่จุ่ม
เลี้ยงใส่ลายสาวจันแรม เปิดให้พี่น้องเบิ่งขาเพิ่นแหน่ เออ ให้พี่น้องอยากเบิ่งขาเนาะ พวดอ่ะ อุ้ย แต่ละดอก ดอกอะไร พุ่นนะ พุ่น ดอกหนึ่งยังงัดใหม่ขึ้นอีกแล้วพุ่น งัดครับ งัดเลย
พี่เอาพี่
เฮ้ย ทางนี้
พุ่นเพิ่นบ่กล้า
นี่เด้ ขาเหียน ขาเหียน สาวขาเหียนมาอีกแล้วพี่น้อง
เอ้ย แน่นติดอันนี้
มันเลิกอยู่บ่ไทยนะ
หากไม่
โอ้ย พี่น้องเบิ่ง จักดอกบ่ สองดอกบ่ไทยเด้อ ดอกเดียว ป๊าด
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
เฮ็ดจั่งใดบุ
ป๊าด
โอ้ย ดอกใหญ่ๆ คือแฝด บ่แม่น ป๊าด อุ้ย ขาบักใหญ่ นั่น
ลี่คัก
ลี่บ่ ลี่ก็เห็น
นั่น เรียบร้อย
ผู้ใดผิดตาจังเนี่ย
หากไม้
หากไม้บ่ โอ้ย
นี่ โอ้
เนี่ย
ก็ติดหล่อมอ่อม
หักไม่กอดไว้
ขาสองขา โอ้สองจุ่ม
ขาบนน่ะ
เคียงกันหนึ่งสอง สองจุ่ม
เปิด สองจุ่ม
สองบานหน่อย กำลังตะหัก
นี่
โอ้
นี่ล่ะ
ปูนนู่นนู่นนู่น
นี่ อู้ แดงแดง
ปาด เอาไปหนึ่งเด้อพี่น้อง
อุ้ยใส่หนึ่งขาเปเลยเพ่ เดี๋ยวไปตรงนี้อุ้ยสองดอกสองแล้วมา นี่นี่มาแดงยิ่งครึ่งอยู่นี่
เดี๋ยว ปาดบาน นี่นี่ดิ
มาละ เฮ้ยเอียงเจาะมัน เฮ้ย พี่น้องเลย
หนากันไปดิ
อยู่เอียงเหรอแดงจึงครึ่ง
ได้บ่ล่ะว่าต้นคือสวยค่ะ
โอ้ย แดงจึงครึ่งแต่ว่าจักสิได้บ่ได้เบิ่งกันนะสาวจันแหลมบ่ได้ดอกนั่น ได้บ่อุ้ยบ่ได้ดอกสาวจันแหลม
โอ้ บ่ดอก
เสียใจมากไม่มาไม่ทัน จะเอ๋
บานบักงาม
<laughs>
ปาดโถ
อู้ขา
งามคัก
เบิ่งขาพี่น้องโอ้ยหนาตึ๊บเลย
งามงาม
มีอีกบ่หมู่
บ่มีหมู่
ดอกเดียวคุโรบ่
<laughs> ดอกเดียวอีกแล้ว
มาเด้อมาเด้อมาเก็บ <laughs>
เช้าขาเหียน
มีอยู่บ่ล่ะ
มันสิเหียนโพด
เดี๋ยวล่ะโอ้โห ดอกเดียว
ที่ข้างๆกัน
<laughs> บ่เห็น
ที่คนละฝั่งซื่อ
ดูนะ หัวหมวกเลยพี่น้อง
ว้าวว้าว ว้าว
ว่างจังได๋
คือจังได้ว่างจัง
มาทำไม
โอ้
พี่น้องเอาได้บ่นี่เอาจีน้อยก่อนตาจังนะ เกิดอ้อม ต้นไม้
ต้นไม้ก็ว่าใส่สิใหญ่ดอกพี่น้อง
เอาหินออกก่อนบ่ ออกบ่ได้ สมบูรณ์อยู่ เฮีย
ดอกนี้เลย เต็มตา
<laughs> เออ ไปเลยไปเลยเห็นบ่ ว้าวว้าว โอ้โหดอกนี่ เอาใส่ก่อน เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
ใช่เลยค่ะ เอาต้นบ่เห็นเหรอ
บ่อู้ หลายดอกเลย
ปาดเอานี่ก่อนบ่
เอาเลย
อู้ยงามค่ะ
งามคักพี่น้อง เอาต้นว่าใบไม้เปิดๆนั่น แม่นบ่
ได้ เจ้าจะเลี้ยงเก็บไปก่อนหั่น
แม่นบ่ นี่บ่ โอ้เป็นแล้วตัวพี่น้อง
พี่ได้จงอ่ะ
ไหน ข้างหลังบ่ นี่
อู้
บอกยากบ่ สามเหลี่ยมบังเบิดพี่น้อง
บ่เห็นเอาออกบ่ได้ตัว ใช่บุขาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เนี่ยรถทางนี้
พี่น้องเห็นขา บ่
นี่ สามเหลี่ยมงัดบ่ถือตี
บ่เห็น จุ่มบ่แค่
เต็มตาแล้วพี่น้อง เป็นจังไดสาวจุแหลม เสนอผลงาน
มื้อนี้คนเยอะแยะเลย
เดี๋ยวผมมื้อนี้คนหลายหลายพี่น้อง8 90แม่นบ่
โอ้ยค่ะกว่า90
หลาย ครับผมเบิ่งมื้อนี้ผลงานมื้อนี้เฮ็ดแดง
เฮาเสี่ยงจีข้างล่างเลยค่ะพี่น้อง
จีก็ได้หลายงามๆพี่น้องพุ่นอยู่ลุ่มหลังๆมานี่ได้บานพี่น้อง อยู่รอทางออกเนาะสาวจันแรมเขาเจ้าถิ่มบานไว้ให้ ก็เลยได้แตะบานเต็มตาอัญญะพี่น้องจังไดมื้อนี้ต้นตะลุยกับสาวจันแรมกับหมานคือเก่าแล้วพี่น้อง ถ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ต้นตะลุยกับสาวจันแรมลำลาไปก่อนเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปเฮา